เกิดอะไรขึ้นเมื่อเหล่าแมงมุมรถไฟสุดหลอนมารวมตัวกันแบบนี้ มันเกิดการกลายพันธุ์ระหว่างแก๊งเหล่าแมงมุมและรถไฟ Thomas รวมถึงแมงมุมหัวบ้านหอคอยตาเดียวสปอนบ๊อบและเจ้ามินเนี่ยน จนเกิดกลายเป็นแมงมุมรถไฟสุดหลอน
สวัสดีฮะทุกคนวันนี้บันนี่จะไปกินไก่ร้านลุงกันแหละให้ตามมาเลย นี่นี่ทางนี้ครับทุกคนเดินนกเด็กนี่ ไก่สองชิ้นนี่นี่ไก่ร้านลุง กินไก่แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วไปดูคลิปกันนะนี่อร่อยเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ
สวัสดีทุกคน นี่ก็มาอยู่กับชายเกิลอีกแล้ว ด้านหลังของชายเกิลน่ะ เป็นรถไฟ Thomas ที่แบบว่ามีลูกกระตาเดียวน่ะ นี่มันเป็นเจ้าตัวรถไฟตาเดียว นี่ มันแบบหน้าตา หน้าตาประหลาด หน้าตาน่าสนใจมากเลย มันค่อนข้างจะแบบเป็นการรวมตัวกันระหว่างเจ้าลูกกระตาตาเดียวกับ เอ่อ เจ้าก้นมด แล้วก็ รถไฟ Thomas น่ะเกิดเป็นเจ้าตัวนี้ แล้วก็แถมตามรอบตัวมีลายจุดด้วยน่ะ เอ้ยค่อนข้างเหมือนลายน้องหนอนเลยแฮะ ทุกคน นี่ ทุกคนคิดว่าเจ้าตัวนี้ควรจะตั้งชื่อให้มันว่าอะไรดีน่ะ เอ๊ะ รถไฟตาเดียวดีไหม หรือรถไฟอะไรดี ดูแล้วลูกตามัน ค่อนข้างที่จะเส้นเลือดหนาแน่นเส้นเลือดเยอะ ใช้ก็ว่าแค่มันมองเราก็ทำให้เราชึบสตันไปได้เลยน่ะ
เอออะเออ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 อะโอโออะอะ
โอ้ โอ้
เอออะ
เหมือนมีเสียงใครอะไรอยู่ดีโผล่มา
อะ อะ อะ
อะอะ โผล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ
อะ เอาฉัน
เมื่อตะกี้ฉันยังไม่เห็นเธอเลยน่ะ
อยาก ก็ฉันกระโดดลงมาแล้ว แล้วมันตกมาตรงนี้แล้วฉันก็สบตามันแล้วฉันก็ขยับตัวไม่ได้เลยนะ
เอ้า เอ๋
พยายามละอึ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 ฝืนขืนใจอึอึเอออะอึอะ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  หลุดแล้ว
โอ้ย
หลุดจากภวังค์เรียบร้อยแล้วชายเกิลมันคือตัวอะไรน่ะ
โอ้ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าฉันบอกทุกคนไว้ว่ามันน่าจะเป็นรถไฟ Thomas ที่แบบรวมกับเจ้าตาเดียว แล้วก็มีร่างมดอยู่ข้างใต้น่ะชบพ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 บ เอ๋ฉันก็นิยามให้ไม่ถูก ทุกคนคิดว่า เราควรเรียกชื่อนี้ว่าอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ
Eye Tower Eye Tower รถไฟ Thomas
โอ้ รถไฟตาเดียว เอ๊ะ หอคอยรถไฟตาเดียวอย่างนี้ไหม
ใช่
ชื่อนี้เป็นไงน่ะ
เป็นไปได้ บันนี่ว่าชัวร์เลยหอคอยรถไฟตาเดียว
โอ้ แต่จะว่าไปมันนิ่งมากเลยแฮะ มันอาจจะมาให้เราดูตัวก่อน เออเชฟ พูดปุ๊บขยับปั๊บเชฟปุ๊บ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 
โอ้ ไปแล้ว
โอ้
ว้าว ปูนปูน ดริฟต์ได้ด้วย เงี้ยว
เออ
ไม่หล่นด้วย
โอ้ ถ้าตามที่ฉันดู
นี่ขนาดไม่มีรางมันยังวิ่งได้ด้วยนะเนี่ย
เออโอ้ไม่ร่วงด้วยน่ะ
สุดยอดไปเลย
วิ่งในอากาศได้น่ะ
เจ๋งดีแฮะ ปูนปูน <laughs> มันมีกี่ขานะ
โอ้
เราลองมานับดูดีกว่านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฝั่งละสี่ขารวมกันก็เป็นแปด มีดวงตาหนึ่งอ้าว
โอ้ ไปแล้ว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 ลงไปข้างล่างแล้วน่ะ
โอ
มันเป็น
้ เท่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 
หนึ่งในแมงมุม เพราะว่ามันมีแปดขา
แปดขาเหรอ เท่มากเลย โอ้โอ้ใช้ก็ตรงนู้นมีอีกคันหนึ่ง
โอ้ ทางไหนทางไหนทางไหนโอ้
นู่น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 
แสดงว่าที่มันลงมาเมื่อตะกี้มันลงมาหาเพื่อนน่ะ
โว้วนี่แมงมุมหัวบ้าน อันนี้คือ หัวบ้านรถไฟ
โอ
<chuckles> โคตร้เท่ อย่างเท่ไปเลยนะทุกคนดูสิ
หัวบ้านรถไฟ อย่างเท่จริงอะไรจริง ว่าแต่บ้านมันเนียนมากเลยแฮะเธอดูสิ มันคือบ้านจริงๆเลยน่ะ
ว้าว
แล้วก็แบบเจ้าตัวมันมีก้นมดด้านหลังแถมกับขาแมงมุมหัวบ้านแบบชัดเจนเป็นสีน้ำตาล นี่บันนี่ระหว่างเจ้าหอคอยรถไฟกับแมงมุมหัวบ้านรถไฟเธอชอบตัวไหนมากกว่ากันน่ะ
แมงมุมหัวบ้านรถไฟ เท่มาก
เอ๊ะส่วนฉัน ฉันขอเลือกชอบเจ้าหอคอยตาเดียวรถไฟน่ะ เชิบเชิบเชิบ
<chuckles> มันเท่คนละแบบ เนาะ
ใช่เลยใช่เลย โอ้ เจ้าสองตัวนี้
บันนี่ชอบมาก บันนี่ชอบมาก
ลักษณะการเดินมันแบบว่า อืม เชิบ เดินแบบแมงมุมหรือเดินแบบรถไฟ
มันเดินแบบได้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่เลยเดินบนแคทวอล์กน่ะ
ว้าว อย่างเจ๋ง <chuckles>
โอ้โอ้เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วเออไปไหนเออ
อู้ไปแล้ว เดินแบบ Catwalk จริงด้วย ที่แปลว่า cat แมว
ชิบโอ้มันหันหน้าประจันกันบันนี่เธอดูสิเออ
โอ้ โอ้
เออฉันก็ว่าเออมันมันน่าจะจ้องเธอนะมันไม่ได้ประจันกัน
โอ้โอ้โอ้ เหมือนมัน เหมือนมันสน ใจอย่างฉันนะ
เออ
เออเหมือนเหมือนมันสนใจกระต่ายอย่างฉันนะชายเกิล
เออฉันก็ว่างั้นแหละมันดู ทุกทั้งสองตัวมันดูตามติดเธอเป็นพิเศษน่ะ
เออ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  ไม่ไม่น่าใช่นะดูดูมันมีตัวอีกตัวหนึ่งตัวสีเหลืองน่ะฝั่งโน้นน่ะ
โอ้ โอ้โอ
มัน้มาแล้วมันมาแล้ว
เย้ย ทางนี้เอ
เออทุกตัวล้อมเราไว้หมดแล้ว
้ยเดี๋ยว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 
ตัวล้อมไว้หมดแล้วทุกตัวนี่นี่คืออะไรอะรถไฟสปันจ์บ๊อบปีศาจเหรอเนี่ยอะ เหมือนไม่ได้โดนรุมเลยนะชายเกิลตอนเนี้ย
เออ มันกำลังยิ้มยิ้มให้เธออย่างสยดสยอง
ยิ้มแก้มปิ่ม
โอ
ยิ้ม้แก้มปริ
ตัวที่ฉันรู้สึกขนลุกมากที่สุดก็คือรถไฟสปอนบ๊อบนี่แหละ มันน่าหลอนมากเลยน่ะ อันอื่นยังพอทน รถไฟสปอนบ๊อบยิ้มหน้าหลอนแบบนี้พอเลย
จริง
โอ้
บันนี่รู้สึกพอเลย
ใช่ก็ว่าเจ้ารถไฟสปอนบ๊อบหน้าหลอนนี้เออน่าจะตัวเน่ามานานน่ะ เธอดูรอบๆผิวหนังมันสิ มันค่อนข้างเหมือนแบบช้ำเลือดช้ำหนอง เมื่อเทียบกับตัวอื่น
เออมันไปทำ มันไปทำอะไรมาน่ะทำไมถึงช้ำเลือดช้ำหนองช้ำชอกช้ำใน
ๆโอ้ ฉันก็ว่ามันกำลังจะ กำลังจะเน่านะ
เอ้ย จริงปะเนี่ย
เฮ้ย
เออโอ้โหไม่ได้ขยับตัวดีกว่า
เออ
โอ้มันตามบันนี่มา
โอ้ ฉันก็ว่ามันตามเราสองคนน่ะเมื่อมันหลบเอ้ยโอ้โอ้เอ้ยถอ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 ย
โอ้ โอ้มันตามบันนี่มาอีกแล้วชายเกิลช่วยด้วย อะฮะข้างหลังชายเกิลมีอีกตัวหนึ่ง
เอ เออ เออ
เหมือนเหมือนตอนนี้เราโดนล้อมเราโดนมันล้อมไว้หมดแล้วเนี่ย
เราถูกล้อมไว้หมดแล้วทางนี้ก็เป็นเอ่อรถไฟมินเนี่ยน โอ้
อืม
อาชิบบบอาชิบบอาชิบบ รถไฟมินเนี่ยน สองตา ที่กำลังลุมจ้องพวกเรา โดยเฉพาะจ้องเธอน่ะ
เออบันนี่เริ่มหลอนแล้วชายเกิลเราต้องยังไงเหรอ ขยับตัวไม่ได้ให้เดินต่อไปก็เดินไม่ถึง
เพราะตอนนี้
เหมือนมีอะไรเกี่ยวดึง
เออเออ
ไม่ให้เราเลือกทางไป <chuckles> กลายเป็นร้องเพลงแล้วน่ะ
โอ้แต่ตอนนี้เหมือนมันยัง นิ่งกันอยู่ชายก็ว่าบันนี่เรารีบออกมาจากตรงนี้เถอะเธอถอยเธอถอยเธอถอยเธอมาทางฉันเธอไปทางฉัน
บันนี่ บันนี่นิ่ง นิ่งสงบ นิ่งสยบ สงบทุกความเคลื่อนไหว นิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหว นิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหว ไป
เอ้ยเออ
เฮ้ย กระโดด ว้าย มันไล่เรามาแล้ว ชายเกิลหนีเร็ว
ถอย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  โอ้นี่มันแก๊งแมงมุมหัวต่างๆโอ้เออ
โอ้โฮ รวมมันรวมหัวกันแล้วโอ้นี่คือที่มาของคำว่ารวมหัว
โอ้เฮ้ย ไม่ให้รวมทั้งหัวรวมทั้งร่าง ทุกคน
อ้าว
ทุกคนคิดว่าตัวไหนมันโหดที่สุดน่ะมันตอนนี้
ทุกคน ใช่
มันเอาก้นผสานกันแล้วใช่ใช่เลยใช่เลย
คอมเมนต์มาบอกด้วย ใช่